วันนี้สิ่งที่เราจะพูดคุยกันเรื่องสถานการณ์ไฟป่า เราคงได้ยินข่าวเมื่อช่วงเป็นเดือนที่ผ่านมานะคะว่าเรื่องของไฟป่าที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกโอ้โหหลายคนค่อนข้างกลัวกันเลยทีเดียวแต่มันไม่ใช่แค่จุดนั้นจุดเดียวมันมีอีกหลายพื้นที่ด้วยสภาพอากาศที่มันแห้งแล้งสภาพอากาศที่มันร้อนมากๆเป็นส่วนหนึ่งค่ะเราทราบกันดีว่าส่วนหนึ่งมาจากสภาพแวดล้อมมาจากธรรมชาติมันก่อให้เกิดไฟป่าได้แต่ส่วนหนึ่งค่ะเราก็รู้กันดีว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะในมุมของคนที่จะต้องเข้าไปกำกับควบคุมดูแลการดับไฟป่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราจะทำอย่างไรให้ฝีมือมนุษย์ที่เกิดขึ้นนั้นเขาไม่ทำอีกสาเหตุและปัจจัยที่เกิดขึ้นมาจากอะไรคนที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่จะรู้ดีว่ามันมีความต้องการบางอย่างถึงต้องมีการเผาป่ากันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้นะคะเขาก็ทำปฏิบัติการเพื่อที่จะเข้าไปดับแต่มันมีความอันตรายทั้งสิ้นค่ะทั้งคนที่เข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้นทั้งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ เรานึกภาพดูว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงต่างๆเหล่านั้นเอาไว้ได้แล้วมันลามไปยังบ้านเรือนพี่น้องประชาชนหรือพื้นที่ทำไร่ทำนาของพี่น้องประชาชนอีกเยอะแยะมากมายมันจะเกิดความเสียหายขนาดไหนวันนี้เราต้องมาคุยกันค่ะทั้งในมุมของพี่น้องประชาชนเองและในมุมของคนที่ทำหน้าที่เข้าไปควบคุมไฟตรงนั้นเขาต้องทำอย่างไรกันบ้างวันนี้พูดคุยกับคุณชาติชายไทยกล้านะคะท่านเป็นผอผอสถาบันฝึกดับเพลิงและกู้ภัยชั้นสูงทาฟต้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โหท่านผอค่ะเมื่อสักครู่ถ้าเราเห็นจากภาพก็จะเห็นว่าเวลาไฟป่ามันโหมโหมลุกเนี่ยมันก็น่ากลัวพอสมควรเหมือนกันเลยนะคะแล้วการที่จะเข้าไปแน่นอนละพี่น้องประชาชนบางคนบอกว่าฉันคงไม่เข้าไปช่วยเผาหรอกไม่ไปไปช่วยดับหรอกเพราะว่ามันค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมคะก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อย่างพี่ๆทั้งหลายที่ทำหน้าที่เข้าไปดับไฟป่ากันแต่ถามอย่างแรกก่อนเลยค่ะเพราะว่าที่ดิฉันพูดไปก็คือบางทีมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติอะสิถ้ามันเกิดจากธรรมชาติเกิดจากความร้อนที่มันอยู่ในจุดฮอตสปอตจุดความร้อนสูงๆโอเคมันเกิดได้ แต่ฝีมือมนุษย์ที่มันมีมากกว่า อันเนี้ยสิ่งที่เราไปเจอมามันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อันนี้ เป็นที่รู้เลยครับว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากมนุษย์
ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ
ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติธรรมชาติในที่ว่าจะเกิดไอ้ประจุไฟฟ้าฟ้าผ่ามีประกายไฟอะไรนี่
โอ้โห น้อยมาก ห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ
แทบไม่มี แล้วก็จะมีมนุษย์หนึ่งตั้งใจจุด นะครับจุดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
อ่า
จุดโดย ความเชื่อบางอย่างว่าจะจุดไปแล้วจะมีผักหวานกิน
อ๋ออันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่
ใช่ครับพอเวลาที่เรา ผมได้ร่วม บินดับไฟป่ากับ
ค่ะ
กระทรวงทรัพยากรกระทรวงสำนักฝนหลวง
อืม
มา เป็นระยะเวลานานนะครับแล้วก็มีพรรคพวกก็ทำกันอยู่ ทุกครั้งบางทีตอนเช้าท่านผู้ว่าในแต่ละจังหวัดก็ตั้งศูนย์ขึ้นมา ก็มีรายงานมาเช้านี้มีไฟป่าห้าสิบจุด
ค่ะ
เครื่อง สามสี่ ตัวก็บินกันทั้งวันนะครับทั้งภาคพื้นดินทั้งนะครับ พอตอนเย็นห้าหกโมงเย็นผลยังเหลืออีกหกสิบจุด บางทีเจ็ดสิบจุดด้วยซ้ำ
อืม อืม
บางทีบินบินไปนี่เห็นเลยนะครับว่ามีคนกำลังถือโคมถืออะไรอยู่
คือเห็นชัดเจนเลย
ก็เห็นชัดเจนว่า พวกพี่ๆนะครับ มีความประสงค์คือจุดไฟเผาป่า
อืม
นะครับทีนี้มันก็อย่างที่บอกครับว่าเราเราต้องคิดกันเยอะๆนะครับในเรื่องของส่วนของการที่ว่าติ่งหูร้อนยังไงเราถึงจะเผ่นโอเคอันนั้นก็
เออเอออันอันนี้อันนี้
อันนั้นเป็นปลายนะครับ
<laughs> เป็นปลายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคุยกัน
เป็นปลายเหตุ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างพวกเราเนี่ยอย่างชุดอย่างพวกผมที่ผมใส่เนี่ยเราก็จะเป็นชุด
ค่ะ
จริงๆแล้วเราก็ยังขาดปัจจัยเรื่องของชุดเรื่องอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลนะครับ
อืม ค่ะ
มากๆนะครับแล้วก็เช่นอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงดับไฟป่าเนี่ยครับก็ต้องมีหนึ่งนะครับหมวกหน้ากากโดยเฉพาะหน้ากากหน้ากากเป็นกอกเกิลที่ปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปิดคือการควันมนุษย์เรานี่ถ้า ควันเข้าตาปั๊บนี่น้ำมูกน้ำตาไหลแล้วก็จะไปต่อไม่ได้
อ่าอ่า ใช่ใช่
แต่ถ้าเราใส่หน้ากากแล้วก็มีแมสซึ่งหนาพอสมควรนี่ก็ยังทนไฟอะไรได้นะครับแล้วก็ชุดก็เป็นชุดกันไฟแต่กันไฟก็ต้องเป็นชุดอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นชุดเป็นแค่กางเกงยีนผ้ายีนแต่ว่าชุบสาร
อืม
ไฟ retardant คือ กันไฟได้นะครับแล้วก็หนา แล้วก็รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าที่หนาคือสามารถเหยียบบนไฟได้
อื
นะครับแล้วก็เป็นพื้นอย่างดีถุงมืออย่างดีนะครับแล้วก็
ม ค่ะ ค่ะ
มี อุปกรณ์ประจำตัวนะครับเช่นพลั่วแล้วก็จอบเสียมหรือว่าที่ตบยางเป็นยางแผ่นยางนะครับ
อืมอืม
แล้วก็อุปกรณ์เป็นแบ็คแพ็คประจำตัวอย่างที่เห็นเป็นลักษณะลักษณะนี้ครับ
ค่ะ โอ้โห อันนี้คือเราต้องแบบแพ็คแบกแบกเข้าไปด้วย
ต้องแบกไปด้วยนะครับใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยบางทีมันก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัว first aid ปฐมพยาบาล
ค่ะ
อาหารน้ำที่เราต้องใช้ในเวลาที่เราพลาด
อ่า เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปอยู่ตรงนั้นนานขนาดไหนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ในประเทศที่เจริญแล้วอย่างผมผมเรียนดับไฟป่ามาจากที่อเมริกาก็คือเราจะต้องมี
ค่ะ
blanket ซึ่งใช้สำหรับเวลาที่สุดท้ายเนี่ยเราจะใช้คุมตัวเกิดมันมีวูบขึ้นมา
อืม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 
มันก็ทนได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นส่วนตัวส่วนป้องกันอะไรพวกนี้แต่ว่าไอ้ติ่งหูร้อนเนี่ยหมายความว่าพอมันร้อนจัดไปเนี่ยคือ มันทนไม่ไหวอยู่ก็ต้องออก
อืม
แล้วเสร็จแล้วการที่จะเข้าไปดับไฟป่าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราตายหรือว่าเสียชีวิตคือหนึ่งถูกไฟล้อม นะครับสองไอ้อย่างเป็นเขาเนี่ยยังพอรู้ว่านี่เนินเขาอยู่ข้างบนแต่บางทีเป็นป่าอ้อย
อืม ค่ะ
นะครับเป็นป่าอ้อยนี่เข้าไปมันแบนมันมองไม่เห็น
อืม อืม
นะครับเพราะพอเราเข้าไปดับไฟป่าเนี่ยเป็นกอหญ้าเนี่ย รถดับเพลิงเข้าไปเนี่ยถ้าเข้าเทคนิคไม่ดีนะครับโดยไม่มีการประสานงานหรือว่าไม่รู้ว่าเข้าไปทางไหนออกทางไหนเนี่ย เทคนิคง่ายๆผ้าขาวม้าพันเสาพันยอดไม้ไว้นะครับเห็นไกลๆนะครับเห็นไกลๆเสร็จว่าเนี่ยตรงเนี้ยคือจุดที่เข้ามา
อื อือฮึ
พอพอมันควันมันเต็มเต็มที่เข้ามาแล้วมองไม่เห็น
อืม
ก็ได้ข่าวก็คงได้ข่าวมาเมื่อประมาณปีที่แล้วก็รถดับเพลิงไหม้ไปสองสำคัญอยู่ในป่าอ้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นรถมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นชีวิตของพี่น้องอาสาสมัครหรือว่าดับเพลิงเจ้าหน้าที่เสือไฟของกรมอุทยานเนี่ย
อืม
มันก็จะต้องเรียกว่า ก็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 ต้องระวังนะครับอันนี้ก็คือต้องต้องช่วยกัน
ค่ะ โอ้พอฟังแบบนี้แล้วนั่นเท่ากับว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แบบนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในการดับไฟป่าได้
ยาก
เพราะมันค่อนข้างอันตรายพอสมควรเลยทีเดียวถ้าไม่รู้หลักในการที่จะป้องกันตัวเองเพราะว่าขนาดเป็นเจ้าหน้าที่เองโอ้โหอุปกรณ์ยังต้องแบบ
อันตรายครับ ต้องแบก
เยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นทีนี้ต้องถามต่อแหละค่ะว่าแล้วอันตรายจากการดับไฟป่าที่มันจะเกิดขึ้นที่เราจะต้องรู้อ่าวันนี้หลายๆคนอาจจะฟังแล้วอ่ะสนใจเรื่องไฟป่าที่มันเกิดขึ้นส่วนหนึ่งสนใจเรื่องในอนาคตข้างหน้าว่าเอ้ยถ้าฉันอยากจะเข้าไปมีส่วนช่วยเพื่อที่จะรักษาพื้นที่เพราะมันคือป่าเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำทั้งนั้นเลยเขาเขาเขาจะต้องมีข้อควรระวังอย่างไรอันตรายอย่างไรถ้าไม่มีองค์ความรู้เข้าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ คือในในในพื้นฐานนะครับของของการที่จะเตรียมการดับไฟป่าเนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกคือการป้องกัน ป้องกันระยะสั้นระยะยาวนะครับป้องกันยังไงบ้างหนึ่งบุคคลป้องกันแต่ละบ้าน
อืม ค่ะ อ่า
ถ้าคุณมีบ้านติดกับป่า ยี่สิบเมตรได้ไว้ซะเดือนธันวา พอเดือนธันวาปั๊บทุกคนเนี่ยใช่ครับถางป่าห่างยี่สิบเมตร
ถางป่า อ๋อ ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วพอเราแต่ละบ้านทุกคนก็มีนะครับเป็น
อืม
barrier ของตัวเองเสร็จใหญ่ขึ้นไปก็เป็นของหมู่บ้าน
อืม
นะครับหมู่บ้านแล้วก็เป็นอบตแล้วก็กำนันก็ใหญ่ขึ้นนะครับก็
ค่ะ
barrier ถ้าตรงไหนที่เป็นป่า เราก็ควรจะต้องมีการถางป่าลดเกรดดันไป นะครับในบางส่วนเนี่ยเราอาจจะมีการเผาป่าตั้งใจเผาป่าโดยหน่วยงานภาครัฐนะครับ
อืม อันนี้คือตั้งใจเนาะอ่า
ใช่ครับตั้งใจแล้วโดยมีรถดับเพลิงไปคือกันไว้ตรงนี้มันกันจากบ้านเลยแล้วก็ยืนอยู่ที่บ้านแล้วก็เผาออกไป
อืม
แล้วก็เผาออกไปเพราะฉะนั้นเราเผาเดือนธันวา มกรากุมภามีนาเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลตอนช่วงปีใหม่แล้วก็สงกรานต์
อืม
ว่าไฟมันจะลุกขึ้นมาเมื่อไหร่
ค่ะ
เพราะว่ามันถูกตัดเปลี่ยนไปแล้ว
อือฮึ
นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นภูเขาสูงอะไรพวกนี้เราอาจจะต้องมีการถากหรือไถ
อืม
นะครับกว้างอย่างน้อยๆก็ประมาณสิบเมตร
อืม
นะครับสามสิบฟุตตรงนี้ก็สิบ สิบเมตรหรือว่าหกเมตรขึ้นไป
อืม
พอนั่นไปแล้วคือมันจะได้เป็นล็อกๆไหม้ก็ไหม้เป็นล็อกๆนะครับคือไม่ได้ไหม้ทั้งหมด
อืม อือฮึ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนเรื่องของเทคนิคอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยจะต้องมีการอสอนนะครับตั้งแต่ คือเป็นการเรียนรู้ระยะยาวให้กับประชาชนตั้งแต่ อนุบาลวันหนึ่งต้องรักป่าต้อง
คือเขาควรต้องรู้
ต้องรู้ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเข้าไปช่วยเราในการดับไฟป่าได้เพราะมันอันตรายเกินไปแต่สิ่งที่เขาต้องรู้เบื้องต้นคือจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ ทำไม่ให้มันเกิดใช่แล้วก็สอนสอนเป็นระยะยาวนะครับเรื่องเด็กเนี่ยว่าเฮ้ย
อืม
อยู่ต้องรักป่าอยู่ต้องปลูกต้นไม้อยู่ต้องรักษาสภาพแวดล้อมนะครับและถ้าเกิดไฟป่าคุณต้องสามารถแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้นะครับและชุมชนก็ต้องเข้มแข็ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คำว่าชุมชนเข้มแข็งหมายความมีการเตรียมการ
อืม
นะครับโอเคกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็เกิดเหตุไฟป่าขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรอาหารเครื่องดื่มมีกองสนับสนุนแม่บ้านอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือช่วยกันหมด
อืม
แต่ในส่วนที่ใหญ่ขึ้นไปของอำเภอ
ค่ะ
นะครับจังหวัด นะครับตอนนี้ก็คือเป็นคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีตามแผนชาตินะครับแล้วก็ที่ที่ที่ได้ทำกันมาคือตั้งเป็นศูนย์แล้วก็ประสานงาน
อืม
นะครับใครทำใครช่วยใครจ่ายใครพูด
อืม
ต่างๆนี่ต้องชัดเจนนะครับปัญหามันอยู่ที่ว่า
ค่ะ
มีแต่คนพูดคนทำมันน้อยและโดยเฉพาะคนจ่ายมันไม่ค่อยมี
คนจ่ายนี่หมายถึงยังไงคะ
คนจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายในการค่าน้ำค่าอาหารค่า
อ๋อ โอเค คือการดูแลขั้นพื้นฐานพวกเรานี่แหละ
ใช่ครับ
เราทำงานเราก็ต้องได้รับการดูแล
แล้วพอเวลาถ้าเกิดมันไฟใหญ่แล้วมันยังมีอีกนะไม่ใช่ไฟป่าอย่างเดียว
ค่ะ
ยังมีไฟขยะ
อ่า ที่เขาเผากัน
มันเกิดทุกปีหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นผมไม่คิดว่ามันมันเกิดจากขยะมันทับถมจนเกิด simultaneous combustion คือเกิดการสะสมความร้อนและไฟไหม้
อ๋อจนมันทำให้ไฟไหม้หรือเปล่า
ผมว่ามันจะเป็นละครมากไปหน่อย
อืม
ผมคิดว่าหนึ่งประมาทสะเพร่าตั้งใจผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้พูดหมายความว่า บางพื้นที่จะมีการเผาเพื่อจะลดปริมาณขยะโดยที่ไม่ต้องทำลายอันนี้อันนี้ก็ต้องเข้าใจไว้ด้วย
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย ต้องชัดเจนมันชุมชนต้องช่วยกันไม่ไม่ช่วยกันคนดับไฟได้ก็ต้องดับไฟคนมีความรู้ก็เข้าไปดับคนมีอุปกรณ์ก็เข้าไปดับแต่คนที่เหลือก็คือสามารถเข้าปาอาหารยารักษาโรคเป็น
อืม อืม อืม
backup ช่วยกัน
อืม
ชุมชนมันเป็นของพวกเราทุกคนประเทศเป็นของพวกเราทุกคนนะครับต้องสอนให้รู้จักรักให้รู้จักปลูกสร้างสรรค์พอเกิดเหตุมามันไม่ใช่เฉพาะไฟป่า
อืม
ไฟไหม้น้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเกิดเหตุทุกคนต้องช่วยกันมีหน้าที่ และโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดนะครับว่าเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยคุณเรียนมาเก่งขนาดไหนผมไม่ทราบนะแต่พอเกิดเหตุขึ้นมาไปบ้านกำนันไปบ้านผู้ใหญ่บ้านอบตไปอำเภอจังหวัดไปรายงานตัวว่าผมดับไฟเป็น
อืม
ผมช่วยได้ผมมีเรือผมมีรถ
อืม
แต่ปัญหาบ้านเราเนี่ยคือรอ นะครับไฟเดี๋ยวมันก็ดับเองบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการนะครับแล้วก็
อืม
บางอย่างมันให้ถือเป็นธุระของแผ่นดินให้เป็นธุระของประชาชน
ค่ะ